มาแล้ว ทุกภาครับมือ ห้าสิบ จังหวัดรับฝน ระวังลมกระโชกแรง สวัสดีค่ะ วันเสาร์ที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ วันนี้มวลอากาศเย็นจะเริ่มแผ่อิทธิพลเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยได้ในทุกภาค จึงอาจทำให้เกิดแนวปะทะของอากาศ โดยจะมีพายุฤดูร้อนกระจายตัวเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่ โดยคาดว่า ห้าสิบ จังหวัดที่จะได้รับผลกระทบในวันนี้ ได้แก่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด โดยในบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวประมาณร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ส่วนในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ จะเริ่มมีพื้นที่ได้รับผลกระทบน้อยลง คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนในบริเวณภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ ตั้งแต่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี ภูเก็ต และกระบี่ แต่อย่างไรก็ดี ลักษณะอากาศโดยทั่วไปในวันนี้ หลายพื้นที่ยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยอุณหภูมิสูงสุดยังคงอยู่ที่ สามสิบห้า ถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส นอกจากต้องเตรียมตัวรับมือกับพายุฤดูร้อนที่อาจกระจายตัวเกิดขึ้นในบางพื้นที่ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านยังคงต้องดูแลรักษาสุขภาพ จากอุณหภูมิที่สูงอย่างต่อเนื่อง จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปในวันที่ เก้า เมษายน อิทธิพลจากมวลอากาศเย็น รวมถึงอิทธิพลจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ยังคงส่งผลทำให้มีพายุฤดูร้อนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งพื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ จะกระจายตัวอยู่ในบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง รวมถึงภาคตะวันออก ซึ่งได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา และชลบุรี ซึ่งจากโมเดลยังชี้ให้เห็นว่า บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันที่ เก้า เมษายนนี้ ฝนจะเริ่มลดน้อยลง จะตกกระจายตัวเพียงเล็กน้อยบางพื้นที่เท่านั้น ส่วนภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นร้อยละสิบของพื้นที่ ในบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพร จากนั้นในวันที่ สิบ เมษายน จากโมเดลจะเห็นได้ว่า ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ยังคงส่งอิทธิพล ส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่ง ทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันตก ภาคกลาง และภาคตะวันออก โดยรวมฝนจะลดน้อยลงในทุกพื้นที่ โดยจะกระจายตัวอยู่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่เท่านั้น เช่นเดียวกันกับในบริเวณภาคใต้ที่ในวันที่ เก้า เมษายน ก็เป็นช่วงที่จะเริ่มมีฝนลดน้อยลง จะมีกระจายตัวอยู่แค่บางพื้นที่ และเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องไปในวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ เมษายน จะเห็นได้ว่าในช่วงดังกล่าว มวลอากาศเย็นได้ถอยร่นกลับไปแล้ว ส่งผลทำให้หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อน เคลื่อนตัวเข้าปกคลุม ส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเราจะเริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้น โดยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ประกอบกับฝนจะค่อยๆลดลงอีก โดยยังคงมีกระจายตัวได้ในบางพื้นที่ จากอิทธิพลของลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่ยังคงพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมอย่างต่อเนื่อง เมื่อดูโมเดลไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน มีแนวโน้มว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนอีกระลอกหนึ่ง จะแผ่เข้าปกคลุมในบริเวณประเทศไทยตอนบน ซึ่งจากโมเดลชี้ให้เห็นว่ามวลอากาศเย็นรอบนี้แผ่เข้าปกคลุมอย่างรวดเร็ว คาดว่าจะส่งผลทำให้เกิดแนวปะทะของอากาศ และจะมีแนวโน้มเกิดพายุฤดูร้อนขึ้นอีกรอบ แต่อย่างไรก็ดี ลักษณะอากาศดังกล่าวยังคงอยู่อีกหลายวัน อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศต่อเนื่อง และดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่ยังคงแปรปรวนแบบวันต่อวัน ซึ่งในช่วงนี้หากพื้นที่ใดต้องเจอกับพายุฤดูร้อน ก็ขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร สำหรับพื้นที่ที่ไม่ได้รับอิทธิพลจากพายุฤดูร้อน ก็ขอให้รับมือกับสภาพอากาศที่ยังคงร้อนขึ้นอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งเป็นระยะเวลานาน ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดโรคลมแดด หรือฮีทสโตรกในผู้ป่วยบางรายที่มีโรคประจำตัว อาจส่งผลทำให้เกิดอาการช็อกและเสียชีวิตได้ จึงขอให้ทุกท่านรับมือและดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ